สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี ใน Microbit เนาะ ป้ายไฟตามหัวข้อของเราวันนี้เลยครับ เราจะมาทำป้ายไฟกัน นะครับ เวลานักเรียน โชว์ครับ ตัว Microbit มันแค่ตัวเล็กๆเนาะเท่าฝ่ามือ แต่ทีเนี้ยมันสามารถให้ไฟ LED ของตัว Microbit มันเนี่ย มันโชว์เป็นชื่อของเราได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกัน นะครับ เข้า Microbit เลยครับ New Project เหมือนเดิมเลยนะครับ สร้างชื่อสมมติว่าครูพิมพ์ชื่อคำว่า ป้ายไฟแล้วกัน ป้ายไฟนะครับ คลิกเข้าไป สร้างขึ้นมาเหมือนเดิมครับ on start คืออะไรทำงานเพียงครั้งเดียวนะครับ forever ให้มันทำงานไปตลอดเลย ในกรณีของป้ายไฟ เราต้องการให้ไฟมันวิ่งตลอดเวลานะครับ เราต้องการให้ไฟมันวิ่งตลอดเวลาก็คือโชว์ตัวอักษรหรือโชว์คำพูดของเราเนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่นั้น on start เราจะไม่ใช้ on start เราจะไม่ใช้เราทิ้งไป นะครับนะ ทีนี้ป้ายไฟมันจะต้องเป็นตัวอักษรใช่ไหมเมื่องวดที่แล้วนะครับคราวที่แล้วเราทำเครื่องคิดเลขไปแล้วตัวเลขนะครับโชว์ number ไป ทีนี้เราใช้ตัวอักษรนะครับ เราใช้ตรงนี้ครับ มี 3 จุดที่เราสามารถโชว์ได้เลย ตรงนี้โชว์ LED อ่ะหัวมาใส่ไว้ก่อนนะครับ โชว์ไอคอน อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็โชว์ string ตรงนี้ ตรงโชว์ string นะครับ นักเรียนสามารถใส่ข้อความที่นักเรียนต้องการพิมพ์ได้เลย ต้องการให้มันโชว์ในไฟ LED ได้เลยสมมติครูพิมพ์ชื่อครูไปแล้วกัน P I N G เอ้ยโทษที P I N G เห็นไหมครับ ไฟมันก็จะวิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ได้สังเกตเห็นไหมครับว่าตัวอักษร มันดูไม่ balance มันดูยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหม ตรงเนี้ยเราจะใช้วิธีไหนในการโชว์ตัวอักษรนะครับอ่ะหัวโชว์ string นี้ออกไปก่อน นะครับ มีคนเข้ามาดูไหม สวัสดีนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ สวัสดีครับ เราจะใช้ตัวนี้ครับโชว์ LED ครับนะใส่เข้าไป นะครับ ทีนี้ตรงเนี้ยนักเรียนสามารถใส่ตัวอักษรได้เลยนะครับอ่ะครูใส่เป็นตัว P แล้วกันเห็นไหม ตัว P ชื่อครู แต่ทีนี้ มันจะไม่เต็มทุกตัวอักษรใช่ไหม ฉะนั้นเราต้องเอามาเรื่อยๆเลยนะครับเอา LED ออกมานะครับ เดี๋ยวครูขยายนี่ไปก่อน ครูใส่ ตัวเป็นตัว I ไว้ก่อนนะครับ ครูเอามาต่อตัว P ของครู แต่ทีนี้นักเรียนสังเกตว่า ถ้าครูโชว์ไปปุ๊บ นะครับ มันจะเป็นการกระพริบแบบนี้ ซึ่ง มันดูเร็วไปมันดูเร็วไปฉะนั้นเราจะใช้วิธีไหนในการเพื่อ fade ให้มันมี ความช้าลงนิดนึงนะครับ เราไปที่เดิมครับ basic เลื่อนมาข้างล่างครับตรงนี้ครับ pause นะครับ pause คือหยุดชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ ms ตรงนี้คือ millisec นะครับครูจะใช้เวลาตรงนี้นักเรียนสามารถเลือกได้ ครูเลือกเป็น 1,000 millisec ก็คือ 1 วินาทีนะครับ เดี๋ยวดูผลที่เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตัว P กับตัว I แต่ทีเนี้ยถามว่าทำไมพอ I ปุ๊บมันมา P เลยซึ่งตรงนี้นะครับนักเรียนสามารถ Copy ได้โดยใช้คำว่า duplicate เห็นไหมครับก็จะมาอีกหนึ่งตัวอ่ะครูใส่เข้าไป ก็จะล่นระยะเวลาให้มันโชว์ตัวอักษรแต่ละตัวอักษรเนี่ย ให้มันช้าลงได้นะครับ นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูลองใส่ให้เต็มๆเลยดีกว่านะครับอ่ะครู duplicate มา ตัว P อ่ะครูเปลี่ยนใหม่เป็นตัว N แล้วกันอ่ะ P I N G เนาะชื่อครู นะครับครูลบก่อน นี่เลย N นะครับครูใส่เข้าไป เหมือนเดิมครู duplicate ระยะเวลามานะครับใส่เข้าไป duplicate มานะครับ อันนี้อะไรอีกตัว G ตัว G N ชื่อครูเป็นตัว G เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ดูไม่สวยแฮะไม่เป็นไร โอเค ใส่เข้าไป นะครับ duplicate ระยะเวลามาใส่เข้าไปอีก เดี๋ยวดูผลที่เกิดขึ้นของป้ายไฟครูนะครับ ทีนี้แต่ดูว่ามันเรียบๆไปหน่อยใช่ไหมครับนักเรียนสามารถแต่งเติมสีสันมันด้วย show icon นะครับ show icon อยู่ตรงไหนที่เดิมครับ basic ตรงเนี้ยที่เป็นรูปหัวใจ นักเรียนอาจจะเติมแต่งเติมสีสันมานิดนึงนะครับอ่ะครูใส่เข้าไปละกัน ใส่ต่อจากชื่อครูเลย เป็นรูปหัวใจใช่ไหม แต่ทีนี้นักเรียนสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะนักเรียนสามารถเปลี่ยนได้ด้วย นะครับ เห็นไหมครับมันมีรูปร่างที่นักเรียน ให้เลือกหลายแบบเลยอันนี้เป็น pattern ที่เขามีมาให้นะครับแต่ถ้านักเรียน อยากได้แบบไหนนักเรียนใช้วิธีการโชว์ LED ได้เลยนะครับอ่ะอันนี้เขามีเป็น pattern มาให้ นะครับเป็นหน้ายิ้มแล้วกัน ครูเป็นหน้ายิ้มแล้วกัน เดี๋ยวทีนี้มาดูผลที่เกิดขึ้นสิครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหน นะครับ เห็นไหมมันสวยงามไหม ดูผลที่เกิดขึ้นของป้ายไฟเรานิดหนึ่ง นี่วิธีการทำป้ายไฟของเรานะครับ แต่ทีนี้ ครูใส่ string เข้าไปด้วยดีกว่า ให้มันมีคำว่า hello ดูซิจะสวยงามขนาดไหน แล้วก็เอา pause มาใส่สัก 500 millisec ละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูผลที่เกิดขึ้น นี่ไงมาแล้ว ป้ายไฟของเรา เรียบร้อยแล้วนี่ครับเป็นไงเห็นไหมครับป้ายไฟเราจะใช้แค่เพียง basic ตัวเดียวเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวไปลองฝึกกันดูเนาะ ในการใช้ป้ายไฟ นะครับ โอเค โชว์ LED นะครับ โชว์ไอคอนแล้วก็โชว์ string นะครับ แล้วก็ pause ตรงนี้ ms คือ millisecond นะครับ เศษเสี้ยวของวินาทีเพื่อให้มันหยุด แต่ส่วนใหญ่ครูแนะนำให้ใช้เป็น 1,000 นะครับก็คือ 1 วินาที โอเคเนาะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ไว้พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย